5 6 7 8 9 10
ดูคนนำทางนะคะจะนำทางไปถูกหรือไม่
แล้วไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครเฮ้ยเป็นไงบ้างไม่มีเลย
Around the world
Around the world มีเรื่องแบบให้ฮาแต่เช้าเลย
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
วันก่อนเจอฤาษีวันนี้เจอสินแส
บ้าน
Around the world
Around the world ไม่รู้จัก
สินแสบอกว่า
Around
5 6 7
5 6 7นี่คือ3 วัน 8 9 10 11นี่ไม่ต้องมาหาละ มาหานี่คือมาหา ตัวคนร้ายนะไม่ได้มาหาตัว พยานหลักฐานนะ
11 นี่ไม่ต้องมาหาแล้วเพราะว่าเหนื่อยหาไม่เจอ
เขานี่ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับไม้มือแบบนี้ เด็ก ข้าม ไม้นะไอ้ นี่บอล
ค่ะคุณจุฑารัตน์บุปผาค่ะ ไม่ลื่นแล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้พี่โอ้โอ้โอ้ตีตี พี่ระวังมันตีนะมันตีหน้า โซเสียบเสียบอันว่ะ
ตามเข้ามา
พี่บอยดีดมานี่ไงผู้ไหนสามเลยนะ
ไม่ดีไม่ดี อะไรพี่จับอยู่ตามมาเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปก่อนนำไปก่อนเลย
ไม่ดีอันนี้ไม่ดีหรอก
อะไรนะ
กิ้งแบบไม่มีอะไรกันโอ้โห
ลองกิ้งให้ดูหน่อย
ใบมันเป็นหนาม อุ้ยอุ้ย
รอ
ดูคนนำทางนะคะจะนำทางไปถูกหรือไม่ บ้าทางนั้นเหรอ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ นาเทพไปทางไหน
ตามพ่อเลย
ตามท่อตามท่อไป
จะมีรอยเหยียบ
ไปค่ะไปค่ะ
จะมีรอยเท้าคน
เพราะว่าพี่เขาปัก location แพลวมาแล้วแพลวมาไม่ทันแล้วแพลวก็หลงอยู่ในป่า รักจัดจุ๊บจ้า เส้นทางนี้
อย่ามาเด้อกูเงียว
เป็น
เรียบร้อย แล้วไม่มีใครช่วย
เดี๋ยวไม่มีใครหรอกเฮ้ยแกเป็นไงบ้างไม่มีเลย